ค่ะ เกดสวัสดีค่ะ เกดสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเมื่อนี้เราก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะคะเมื่อนี้นะคะ เกดกระเซียวแนวทางนะคะ เลขวิ่งเงินล้านจากน้องสาวออสเตรเลียนะคะ มาฝากนะคะ สอบถามกันเข้ามาหลายนะคะท่านผู้ชมนะคะ เกดก็เพิ่งได้ตัวเลขมานะคะ ได้มาปุ๊บนะคะ เกดก็ลงให้ปรับทันทีเลยนะคะ แต่ว่าตัวเลขนะคะก็มีเขาแน่หลุดแน่นะคะ เลขของน้องสาวนะคะ เป็นเลขวิ่งบนอย่างเดียวนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมากับเขา ลักลอยอีกแล้วนะคะ เขาลักลอยอีกแล้วนะคะ ไป ลงราง นะคะ ก็ออกเก้าเก้านะคะ อันนี้ก็ออกเก้าศูนย์เจ็ดนะคะ ก็เป็นลักลอยนะคะ ผู้ใดวิ่งไว้นะคะก็สิโชคสิมานกันสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะคืองวดที่ผ่านมานะคะ เพิ่นให้แปดตัวเดียว ก็เป็นแปดนะคะแปดลักลอยนะคะ ให้วิ่งบนนะคะ ไม่วิ่งล่างนะคะ ไม่เกี่ยวกับล่างนะคะการผู้ใดทุนทรัพย์หลายนะคะเขาก็สามารถวิ่งบนวิ่งล่างได้นะคะเนาะนะคะ เพราะว่าเพิ่นให้มาตัวเดียวนะคะ เป็นที่จับตามองนะคะ คันหลุดก็คือ หลุดไปเลยนะคะท่านผู้ชมคันเข่านะคะ คืองวดที่ผ่านมานะคะเพิ่นจับคู่ให้หลุดนะคะ จับคู่ให้หลุดนะคะ แต่ว่าเลขวิ่ง ยังคงทีนะคะ ยังเข่านะคะนะคะ เข้าเป็นหลักร้อยนะคะ เข้าเป็นหลักร้อยนะคะงวดนี้เพิ่นก็บอกว่า พี่เกดนะคะ งวดนี้ฝันดีอีกแล้วนะคะเพิ่นซื้อไว้นะคะ ซื้อไว้แล้วนะคะ ซื้อไว้ก็เลยได้โทรนะคะ มาบอกเกดนะคะ ว่าพี่เกด ซื้อเลขตัวนี้ไว้นะคะ เพิ่นว่า ได้เก็บแต่เห็ดนะคะ เพิ่นบอกให้ฟังเมื่อเช้านี้นะคะ ช่วงประมาณตีสามกับตีสี่นะคะ เออเกดสิมาเล่าความฝันของน้องสาวนะคะ ให้ฟังนะคะ เอฟ ซี นะคะ ตีเป็นตัวใดนะคะ บางท่านนะคะ อาจจะตีเป็นตัวอื่นนะคะ แต่ว่าน้องน้องสาวเพิ่นตีมาตัวนี้นะคะ จะ ถูกอกถูกใจกับ เอฟ ซี บอนะคะก็ รอเบิ่งตัวเลขของน้องสาวไปพร้อมกันแล้วกันนะคะเนาะ น้องสาวเพิ่นละฝันว่า พี่เกด หนูเราฝันว่าหนูได้ไปเก็บเห็ดนะคะหมดคืนนะคะ เก็บจากใดก็บ่พอนะคะ เก็บใส่กระสอบนะคะ กลับมาบ้านมีแต่เห็ดเห็ดคล้ายๆเห็ดปวกนะคะ เห็ดปวกบ้านเฮานะคะ เห็ดปวกบ้านเฮามีแต่ดอกใหญ่ๆนะคะเพิ่นว่าเพิ่นเก็บเห็ดหมดคืนนะคะ เกดก็ว่าเลขเข้าแล้วนะคะ เลขตัวนี้นะคะ เพราะว่าเพิ่นมีทุนทรัพย์หลายนะคะเพิ่นก็สามารถ วิ่งไว้หลายนะคะ เนาะนะคะเอาทุนทรัพย์หน่อยเฮาก็ตามหน่อยเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ เกดก็ดีใจนำนะคะ ท่านใดนะคะ ที่ ถูกนะคะที่ถูกเกดก็ดีใจน้ำเด้อค่ะนะคะท่านใดนะคะที่ยังบ่ถูกนะคะก็อย่า พึ่งถอยนะคะ สู้กันต่อนะคะงวดวันที่สิบหกนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะอันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะขอให้ เอฟ ซี นะคะทางช่องเอาไปไว้ทะแนเบิงเป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะคันมักคันชอบนะคะ จะรีบหาจับจองไว้เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะอย่ามาเบิง ตัวเลขของน้องสาวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพิ่นฝันแบบนี้แหละค่ะเพิ่นบ่ได้ฝันยาวเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เก็บเห็ดนะคะได้เก็บเห็ด เลขวิ่งนะคะ ได้เก็บเห็ดกลับมาบ้าน ได้เต็มบักสอบบักย้ายหนึ่งเพิ่นว่า ค่ะเกดก็ว่าโอ้ได้แล้ว โชคกำลังอันนี้ รีบหาตักหาเอาโลดนะคะโชคกำลังเข่าเพิ่นนะ เพิ่นกำลังดวงดีดวงเฮงนะคะ อันนี้เพิ่นว่า เลขวิ่งที่ว่าว่าเลขเลขวิ่งเงินล้านนี่เพราะว่าเพิ่น ถือนะคะ เพิ่นทุนทรัพย์หลายนะคะเพิ่นเลยได้ซื้อหลายนะคะ เฮาทุนทรัพย์หน่อยเฮาก็ซื้อตามหน่อยนะคะ ออสเตรเลียนะคะ ตัวเลขตัวนี้นะคะ เกตเบิ่งแล้วบ่คือสำนักอื่นเลยนะคะ ขนมปัง ซื้อไว้เด้อค่ะ บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะคะ บน ฟันแบบนี้ ถูกอีกแน่นอนนะคะเขาอีกแน่นอนนะคะเลขวิ่งบนวิ่งนะคะ ใส่ละเก็บเอาไว้ใส่กระดาษหน่อยมันคือ สามตัวเดียวนะคะ แกนตัวเลขแล้วอย่าเพิ่งตกใจเด้อค่ะผู้ใดมักอ่ะ คันบ่มักนะคะตัวที่น้องสาวเพิ่นจับให้เลข เลขวิ่งนี่นะคะเพิ่นวิ่งหลายนะคะแต่ว่าจับคู่เพิ่นบ่ได้ค่อยได้ซื้อนะคะเพิ่นก็ซื้อไว้แค่ กันทุนนะคะแต่ว่าเลขวิ่งนี่เพิ่นซื้อหลายอีหลีนะคะ เลขมีสามเก้านะคะ สามเก้า สามเจ็ด สามสอง เลขสามตัวก็ แปด สามเก้าคันว่าได้ คันว่าได้เจ็ดเห็ด เก็บกับเจ็ดแล้วเนาะค่ะ สิแปลเป็นตัวใดล่ะท่านผู้ชมนะคะ ท่านผู้ชมแปลเป็นตัวใดนะคะ ตีเป็นตัวใดนะคะก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันให้เด้อค่ะ งวดวันที่สิบหกนะคะ ได้มาปุ๊บนะคะ เกตลงให้ปัดทันทีเลยนะคะ ค่ะ ลงวันที่ มันนี้วันที่หกนะคะ หกทับสี่ หกหกนะคะ ค่ะ เกตสีหัวไทยนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แนวทางนะคะ เลขวิ่งของน้องสาวออสเตรเลียนะคะ บนไหมานะคะ เลขสิติดเก้าอีบ่คนคือว่าสามเก้าแทนนะคะ ของน้องสาวนี่นะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะ เลขวิ่งเงินล้านจากน้องสาวออสเตรเลียบนวิ่งสามตัวเดียวนะคะ จับคู่สามเก้า สามเจ็ด สามสอง แปดสามเก้านะคะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เกดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยโชคหมานกันสุขุสุขคนนะคะ จะได้ถูกหวยเป็นน้ำกันนะคะ งวดวันที่สิบหกเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ น้องสาวว่าจัดเลยนะคะ สามหนีมาแน่นอนนะคะ ค่ะ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นฝันเพิ่นได้ฝันได้เก็บเห็ดนะคะ เฮาถ้าเอากระสอบใส่เงินเลยนะคะเพิ่นว่านะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เกดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้เกดก็สวัสดีค่ะ